สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอำพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีปิดโทนนะครับ หรือเอาลำโพงออกนะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับนี่ครับตัวนี้นะครับ อ่ะเนี่ยครับ อ่ามันอยู่ข้างบนลำโพงอยู่ข้างบนนี่เห็นไหมครับเวลาคนวอเข้ามานะครับอ่ามันจะไม่มีเสียงนะครับอ่าบางท่านนะครับซื้ออ่าวอมาจากเพื่อนหรือยืมเพื่อนมาใช้นะครับพอมันติดรูปลำโพงอย่างนี้นะครับมันมีสัญญาณขึ้นนะครับแต่มันไม่มีเสียงนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับอ่าปึ๊บ นี่ครับมันมีสัญญาณขึ้นตรงมุมเห็นไหมครับแต่มันไม่มีเสียงครับเนี่ยครับ นี่คือมันติดโทนนั่นเองนะครับบางท่านก็บอกว่าเอ๊ะเครื่องเราเสียหรือเปล่านะครับมันไม่เสียนะครับอ่ามันติดโทนนะครับ วิธี ปิดโทนหรือเอาลำโพงออกนะครับให้ทำแบบนี้นะครับกด F กดเจ็ดนะครับเอาทำพร้อมกันนะครับกด F กดเจ็ดครับปึ๊บอ่าแล้วก็กดดอกจันไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอ off นะครับกดไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอ off อ่าพอได้ off ก็กด F ยืนยันครับปึ๊บอ่าเรียบร้อยครับทีนี้อ่าเห็นไหมครับ หายเห็นไหมครับตัวลำโพงหาย อ่าทีนี้เราก็วอสื่อสารกันได้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะวอเข้ามา เนี่ยครับอ่าเห็นไหมครับ เนี่ยครับวีดเลยครับเนี่ย test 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 อ่าเนี่ยครับได้เลยเห็นไหมครับ เนี่ยครับ อ่า วิธีปิดโทนหรือเอาลำโพงออกนะครับก็ไม่ยากนะครับอ่าลองไปทำดูนะครับลองไปทำดูครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ